สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ วันนี้วันเสาร์นะวันหยุดพักผ่อนก็เลยพามาไหว้พระนะครับ วัดขุนสมุทรจีนนะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ก็เป็นวัดนะครับ เป็นวัดกลางน้ำนะ นี่นะครับ เคยรุ่งเรืองในอดีตนะครับ ก็โดนนะ น้ำทะเลกัดเซาะนะครับ แล้วก็ดูนะครับร่มรื่นดีครับ นี่นะครับเนาะก็ถ่ายบรรยากาศกันรอบๆนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชม ภาพประธานในโบสถ์นะครับ อันนี้เป็นนะครับโบสถ์เป็นโบสถ์หลังเก่านะครับ ข้างหลังนู้นเป็นโบสถ์หลังใหม่นะครับ ก็จะมี พระประธานนะครับ เห็นไหมครับ ดูโบสถ์นะครับ โดนกัดเซาะยุบลงไปแล้วนะครับเนาะตามกาลเวลานะครับ สมัยก่อนก็ต้องนั่งเรือมานะสมัยนี้มีทางให้เดินมาได้นะครับดู นี่นะครับนี่นะครับ เกิดการยุบตัวการตามกาลเวลาก็ดู เริ่มที่ความเก่านะครับ ดูนะครับ นี่ครับยุบตัวแล้วดูความเก่านะครับ นี่ครับโดนน้ำกัดเซาะโดนน้ำ ทะเลนะครับนี่นะครับ ก็อยู่กลางน้ำนะ นี่นะครับ ล้อมรอบไปด้วยเนี่ย นะครับ น้ำขึ้นน้ำลงนะครับ เดี๋ยวมาดู พระประธานกันนะก็นะครับวันหยุดพักผ่อนก็นะครับ กราบพระทำบุญด้วยกันนะวันนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นหลวงพ่อลุ่งสมุทรศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่ดูนะครับ นี่นะครับ นี่ นะครับ นี่ครับ พ่อลุงนะครับนะสาธุสาธุสาธุนะครับ เดี๋ยว เราพาพี่ๆนะครับ ไปชมบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่ครับ นี่นะครับก็มี พระประธานมีพระใหญ่นะครับ ก็ส่วนตัวผมก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันนะครับเนาะ นะครับ มีพระใหญ่ร่มรื่นดีครับ ก็ดูนะครับล้อมรอบไปด้วยนะครับเนาะ ทะเลนะ นี่นะครับเนาะทั้ง <laughs> นะครับ ดูนะครับนู่นไปนู่นเลยพี่นะครับ นี่นะครับเนาะก็ประมาณนี้ นะเพื่อนพี่อันนี้เป็นคลิปสั้นนะครับ ก็ได้คงได้ประมาณนี้นะครับ ชมบรรยากาศด้วยกันคร่าวๆนะครับนี่ ดูจะเป็นอย่างนี้ล้อมรอบทั้ง4ทิศนะครับ นี่นะครับ สาธุสาธุสาธุ